8ปผักรีบหามาทานบำรุงตับให้แข็งแรงสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทุกคนครับผมในโจรครับวันนี้ครับก็จะมาบอกถึง8ดผักครับที่เราควรต้องทานมันจะช่วยดูแลตับของเราเพราะว่าตับถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญในร่างกายนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่า8ปผักที่ช่วยบำรุงตับมีอะไรกันบ้างครับเพื่อนเพื่อนทุกคนหกะหล่ำปีครับ เป็นอาหารบำรุงตับอย่างแรกที่ช่วยแบบว่าบำรุงตับให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดีเพราะว่าในกระลำปีครับมีส่วนช่วยเพิ่มกู้าไทโอนครับในร่างกายของเราทําให้ล้างสารพิษในตับได้เป็นอย่างดีเหมาะสำหรับคนนะครับที่ต้องออกไปทํางานตามต้องไปเจอบนภาวะตามท้องถนนหรือว่าการกินพวกอาหารต่างๆครับรวมถึงดื่มแอลโกอฮอล์สังสรร เป็นประจำด้วยครับให้กินกระหล่ำาปีครับก็ช่วยดูแลตับของเราได้ครับเพื่อนๆทุกคน2ครับแครอทครับแครอทครับช่วยบำรุงตับของเราครับแล้วก็เป็นผักที่หาง่ายราคาถูกครับทำเมนูได้หลากหลายครับเพราะว่าในแครอทมีวิตามินที่หลากหลายครับมีทั้งวิตามิน A B1 B2 วิตามิน C วิตามิน D แล้วก็วิตามิน K ครับยังมีกรดฟอสฟอรัสโซเดียมโพแทสเซียมธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงซึ่งทั้งหมดนี้ครับรั้วนะครับมีคุณสมบัติช่วยบำรุงตับของเราด้วยครับอันดับที่3ครับเห็ดครับเห็ดต่างๆในเห็ดนะครับผมจะมีสารและก็วิตามินครับที่ ช่วยบำรุงตับครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางเห็ดนางรมเห็ดหอมเห็ดหูหนูหรือว,ว่าเห็ดหิ่เจอครับเป็นอาหารลำดับต้นๆที่ช่วยบำรุงตับได้เป็นอย่างดีช่วยลดไขมันที่สะสมในตับในกระแสเลือดต่อต้านการเกิดมะเร็งและเพิ่มปริมาณของเม็ดเลือดขาวได้ด้วยครับผม4ครับบล็อกเกอรี่ครับที่เป็นตัวช่วยเกี่ยวกับร่างกายเกือบได้ทุกส่วนครับผม ถือว่าเป็นผักที่หาง่ายครับแล้วก็มีประโยชน์ครับต่อตับอย่างมากครับเพราะว่ามันมีทั้งวิตามินซีและซัลเฟอร์รวมทั้งสารโฟลวานอยด์ครับที่ช่วยล้างพิษให้กับตับเหมาะกับทำเมนูได้หลากหลายครับจะมาผัดมาต้มทำสลัดลวกจิ้มน้ำพริกได้หลากหลายเลยครับผมสี่ครับขึ้นช่ายครับ เป็นผักชนิดนึงครับที่หาซื้อง่ายครับเพราะว่ามันมีคุณประโยชน์ครับแล้วมันก็มีสารฟาวนอยด์ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยบำรุงตับของเราให้แข็งแรงช่วยลดไขมันในตับได้อีกด้วยครับจะทำนะครับทานสดลวกหรือว่านำมาปั่นในน้ำผักผลไม้ครับได้หมดเลยครับที่ผมก็ชอบเอาผักขึ้นชาครับมาปั่นในน้ำผักผลไม้ครับเพราะว่ามันช่วย ดูแลตับของเราให้แข็งแรงครับเพื่อทุกคนอันดับที่6ครับกระเทียมที่ทุกๆคนนะครับมีติดที่บ้านอยู่อย่างแน่นอนครับเป็นเครื่องเทศครับที่มากสรรพคุณครับหนึ่งในนั้นก็คือช่วยในการชะล้างสารพิษออกจากตับของเราครับกระเทียมครับจะเข้าไปกระตุ้นในร่างกายผลิตเอนไซเจ้าเอนไซนี่แหละครับเป็นเสมือนน้ำยาล้างสารพิษแล้วก็ สิ่งที่ตกค้างที่อยู่ในตับเพราะรขับออกมาครับดังนั้นครับการกินกระเทียมครับก็พยายามครับอยากเขี่ยทิ้งครับหรือเราควรเอาเขาเรียกเอามาปั่นก็ได้หรือว่าจะใส่ในเมนูที่หลากหลายด้อาหารต่างๆครับผมก็จะช่วยดูแลตับของเราได้เป็นอย่างดีครับ่อนกทุกคน7ครับผักขมครับผักที่ป๊อบอายชอบทานกินแล้วแข็งแรงครับผม ในผักคมครับมีส่วนช่วยนะครับในการชะล้าหลงสารพิษที่สะสมในตับครับจัดสารเคมีต่างๆที่ปนเปื้อนกับอาหารที่เรากินเข้าไปหรือจะเป็นน้ำครับเราจึงต้องใส่ใจครับโดยการหันมาทานผักขมกันครับเพราะว่าผักขมอ่ะจะช่วยดูแลให้ตับของเราอ่ะแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆครับเพื่อนๆทุกคน8ครับอันดับสุดท้ายครับเลมอนครับ เป็นนะครับเลมอนเนื้อสีเหลืองๆครับผมเพราะว่าในเนื้อของไอ้เจ้าเลมอนเนี่ยครับมีสารต้านอนุมูลอิสระครับที่เรียกว่าไบโอไฟวอนอยครับที่มีอยู่ในปริมาณที่สูงมากอันเป็นสารที่ช่วยในการทำงานของตับเป็นอย่างดีครับทำให้ตับของเรามีประสิทธิภาพหรือว่าเป็นสุดยอดอ่าช่วยทำความหลายของตับแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงครับถ้าเราครับ นำมาคั้นน้ำเลมอนผสมกับน้ำอุ่นๆครับดื่มในตอนเช้าหลังจากที่เราตื่นนอนเขาจะเป็นการช่วยล้างสารพิษให้แก่ตับและยังทําให้เลือดของเราสะอาดด้วยครับเจ้าเลมอนสามารถกินทั้งเปลือกและก็น้ำมันได้ครับเปลือกเราก็เอามา,าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผสมกับในเมนูอาหารต่างๆอะไรหรือว่าใส่ในน้ําผักผลไม้พร้อมกับบีบเจ้าเลมอนลงไปก็ ช่วยดูแลจับของเราได้เป็นอย่างดีครับเพื่อนๆทุกคนนี่ครับก็คือ8ผักนะครับที่ช่วยดูแลตับของเราครับอยากจะให้ต่ับของเรา,เอ,าอยู่กับเราไปนานๆเราจรึงจำเป็นต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตับของเราให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาครับลองเอานะครับ8ผักนี่ครับเอาไปทำเมนูนครับเพื่อดูแลตับของเราและทำให้ ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยครับไม่ใช่ว่าเฉพาะ8ผักนี้จะช่วยดูแลเฉพาะตับก็ยังช่วยดูแลสุขภาพของเราได้เกือบทุกทุกส่วนครับแล้วก็ยังลืมทานน้ำเปล่าให้เยอะแล้วก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอครับก็จะทำให้ตับของเราแข็งแรงและสุขภาพของเราก็จะดีไปด้วยครับเพื่อนๆทุกคน,คนวันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้สาระดีๆกับเ,เพื่อนๆในวันนี้ครับถ้าเห็นว่า วิดีโอนี้ครับมีประโยชน์ก็กดแชร์หรือว,ว่ากดาติดตามนะครับเพราะว่าความรู้สาระดีๆครับก็จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในครั้งต่อไปผมในโจหน้าใสหายได้ด้วยหายสุขภาพครับ